สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา battle นะฮะระหว่าง การ์ดนะฮะภาษาญี่ปุ่นนะครับมาเริ่มนะครับ
Stand up แวนการ์ด
ตามรายการคุณเริ่มก่อนเลยครับ ไปเลยครับผม ครับผมครับจัวนะครับผม ไปนะครับผมตีแวนนะครับผมเช็ค คุณครับคุณซีดีครับผม ก็เป็นคลิป battle ระหว่าง
12,000ครับ
การ์ดญี่ปุ่นนะครับผม อันนี้เป็น Link Joker นะ เป็นลิง
8,000ครับ
นะเป็นรอยัลลีเจียนะครับผมไม่ว่ากันครับผม ก็ใครที่ฟังไม่ชัดนะครับผม ก็ควรจะเป็นคนพูดเร็วนะครับผม ครับ ไปเลยครับ
ป้องกันครับ
13 ไปครับยูริเกอร์ครับผม
Heal trigger ครับ
ตามคุณแล้วครับคุณทีดีครับผม
ไลท์เลยครับ
เอาแล้วครับแล้วคุณซีดีได้เป็นเจ้ารีเจียนนะครับ แต่คือว่าเขาทำบัตเตอร์เบสซิกเกอร์หายนะครับ เขาเลยไม่มีรีเจียนเลยครับผม
มาแล้วล่ะ มาแล้ว
คุณเขาหาเจอแล้วครับผมไม่ทราบว่าคุณเจอที่ไหนครับ ไม่มีเลยนะครับ
12,000ครับ
มือสองครับเอาเช็คครับผม
17,000ครับ
ไม่กลายครับผม
Heal trigger ครับ
ไม่ได้คิวครับผม ดอนนะครับผม จะได้เป็นพระเอกของเราครับเด็กนี้ คอนะครับผม คอนะครับผม ตีแวนครับผมเอาไปพันตีเลียครับตีเลียครับ
5,000ครับ
นะครับ ตีแวนครับผม
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่
16,000นะครับผม
16,000 11,000ครับ
ได้เดียวนะครับผม เช็ค ยิวพลังแวนนะครับผม เข้าครับ 9,000เลียครับผม
11,000ครับ
เทิร์นแล้วครับผม
รอครับ
เอาละครับครับระหว่างการแข่งขันญี่ปุ่นนะครับ
คอ
เราจะมาดูท่านคุณซีดีครับ
ลิเจียนะครับ
รีเจียนะครับผมมาแล้ว จะพูดว่าเราจะมาดูการรีเจียนะฮะพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับผม นี่ครับดูครับบัตเตอร์เบสซิกเกอร์ครับผมนี่อย่างเท่ครับผม นี่ เอาต่อครับผมขอสับนะครับผม
เชิญเลยครับ
กรรไกรครับ สับครับผมไม่สับแล้วตัดแล้วครับแบบนี้ มาแล้วครับผม
12,000เลียครับ
โอ้ตบเรียด้วยครับโอ้เจ็บนะครับผมตบเรีย5,000ครับ
มีเล่นมุกด้วยนะเนี่ย
ครับผม
10,000เลียครับ
โอ้ตบเรียครับตบเรียโอ้ตบเรียหนึ่งครั้งครับตบเรียปึ้ง
ตอนนี้ใช้งาน skill ได้ไหม
ได้ครับผม
ถ้านั้นเสิร์ฟครับ
เสิร์ชครับเลยผมเสิร์ชครับ ตัวไหนครับ
เป็น นี่ นี่
ถ้าอย่าง แล้วเขาก็จะแบบเล่นเกียร์นะครับผมทำอย่างนี้นะครับผมตีได้อีกครั้งนะครับผม
อ่ะหมื่นเลียเลยครับ
โอ้ยตบเรือเอา10,000ครับผม
33,000 33,000
ไม่กาดครับผม
เช็คสแตนหมื่นดอพลังข้างครับ
โอ้ โอ้
20,000เลียครับ
หมื่นครับผม ดอยนะครับผม ครับเราก็จะมาโชว์ skill นะครับผม ทิ้งเอสามครับผม นี่ครับ G Generation นะครับผมนี่ Generation ปุ๊บไลน์เลยครับปึ้งมาแล้ว อ้าวกด skill บาสล็อก ล็อก ล็อก จะเป็นการโชว์ skill นะครับผม เป็น Generation Break ครับจัดหนึ่งครับผม กด5ใบนะครับผมหาเกรด3
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับผม ว่าผมเป็นคนที่โชคร้ายมากเลยนะครับ
ขอสลับครับขอสลับ
เอาได้ครับผมผมจวนหนึ่งครับเชิญเลยครับผม สลับนะครับผมไม่สับปะรดนะครับ เชิญครับตัดครับกรรไกร
อ๋อสิตัดครับ
ดอ เฮ้ย ไม่ได้ดอขอตัวนั้นเต้นผิดนะครับผม ในใจคิดโกงนะครับ <laughs> ครับตอนนี้ผมยืน31,000นะครับลงมาครับอ้าว41,000แวนการ์ดครับผม
ไม่ป้องกันครับ
เมื่อไกลไว้เอาไม่มีล็อกอีกเช็คครับ second check ครับชิลครับฮิลโทริกาครับผม พลังนี้ครับ14,000แวนการ์ดนะครับผม
10,000ครับ
จบ turn ครับผม เอาละ ตอนนี้คุณซีดีโดนไป3 damage แล้วตอนนี้ คุณเจเจ
23,000ครับ
เอาไม่กราดครับผมเอา
หายแล้วครับ
ฮิลโทริกาครับผม ฮิวจะหมดเลยนะครับผมตอนนี้ดอนะครับผม อ้าวทิ้งนะครับผม เกต3นะครับผม เจเนเรชั่นครับผม ล็อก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 ตรึงตรึงตรึงนะครับผมตะลึงนะ โอ้ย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 อ่ะ40,000ถอดโซ่ถอดโซ่ ไม่เอาอ่ะใช้ skill เมื่อตีดีกว่า ตี van นะ
ไม่ป้องกันครับ
stand พลังข้างนี้ครับผม second อ้าว ก็14,000 van ครับผม
10,000ครับ
จบเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้การดูเดือดกำลังไปได้ดีครับแล้วคุณซีเดือดกินได้ไหมครับโอ้สีแดงเมแล้วครับผมตอนนี้ไม่ถูกล็อกหมดเลยครับทั้งสนามตอนนี้นะครับผม
23,000
นะครับ intercept ครับเมื่อการเปิดความถูกล็อกครับบวกหมื่นครับเป็น15,000ครับ to die ครับผม ส่งได้1 2
คิ ไม่เข้า
ไม่ค้างครับผม unlock ครับผม ดอ แล้วเป็น generation break 2ครับสวัสด1ล็อกครับผม เอาเรียกครับผม ตอนนี้การดูเดือดแข่งมันมากดึกดึกดึกครับผม ดึกครับผม ตีแวนครับผม
ตีแวน
ก็ ตีแวน
อินเตอร์เซ็ตครับ
19,000นะครับผมขออีก5,000นะครับผม ครับตีแวนครับ21,000ครับผม
21,000 11,000ครับ intercept ยัง
สุดท้ายอันนี้แล้วครับผม จบเธอครับผม ครับเป็นการเล่นของคุณซีดีนะครับผม จัดมาเลยครับผม มาเลยนะ
23,000ครับ
ผมไม่กาดครับผมเช็คครับ วินได้
ฮิวครับ
เซ็คเคิลครับผม Stand and draw นะครับผม ครับแล้วก็จะมาแบบจีจีโร่ชันโด แล้วก็จะนะครับผม ไม่ใช่ลิงใช่ไหมครับ ก็เรียกครับผม อันล็อกครับเรียกครับผม คุณไม่ต้องคิดเลยมากครับ ถอดโซ่แล้วผม ล็อกครับผมข้างหลังครับผม ตีแวนครับผม
11,000ครับ
ผมออกครับตีแวนครับผม21,000
15,000ครับ
มิดแล้วครับผมตีครับผมหมื่น อันนี้20,000ครับผม
ไม่ป้องกันครับ
ครับตามคุณซีดี
23,000ครับ
สำหรับไม่กาดครับผม
เช็คสองใบ
นะครับ
สแตนครับ
เคิลครับ ไม่ได้สแตนแวนนะครับผม อันล็อกครับผมอันล็อก
แล้วก็ล็อกมาอีกอะ
ครับตีแวนครับ20,000 20,000ครับผม20,000 แวนครับคุณซีดีมีอยู่4
20,000
damage นะครับผม
20,000ไม่ป้องกันครับ ดอพลังแวนครับ
ความสามารถมาตีครับบาสหนึ่งครับ ล็อกครับผม อันนี้ยืน16,000นะครับผม22,000นะครับ
20,000ครับ
ชิคสแตนพลังค่านี้ครับสแตนครับผม14,000แวนการ์ดครับผม
5,000ครับ
19,000แวนการ์ดครับผม
19,000 11,000ครับ
จบแล้วครับผม ครับใครจะเสียท่าก่อนกัน นี่ครับผมก็
คอครับ
เรียนครับผมเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งนะครับเมื่อกี้ครับ บาร์สองครับผมปรื้นนะครับ เราก็จะบาร์เก็บไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมซื้อเดินไปนะ
20,000
มาเลยครับผมตีไปครับผม อันนี้คลิปกำลังถ่ายอยู่ไปเรื่อยๆนะ 13,000เอาไปหมื่นไหมครับ
13,000เรียครับ 13,000เรียครับ
ไปหมื่นไหมครับ
23,000เรียครับ
เรียนแล้วครับหมื่นครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ สุดท้ายครับผม เข้าแล้วครับผม การ์ดบนมือคุณซีดีมีกี่ใบครับผม มีหมดสามเอามีห้าใบนะครับ มีห้าใบนะครับ ก่อนครับ อ๋อมันจะได้หมื่นนะครับผม ตีไปครับ20,000
10,000ครับ
เดี๋ยวจะยิงเป็น18,000ครับผม เอ้ย22,000 22,000ครับผม
10,000ครับ
เช็คดอพลังข้างนะครับผม ตีไปครับผม14,000 หนึ่งห้าพันหนึ่งหนึ่ง
ได้กันครับ
หมื่นห้า20,000เล่นคนยิงนะครับสามครับสาม damage นะครับตานี้คุณเจเจเป็นฝ่ายชนะผมก็ ขออำลาเพียงเท่านี้ครับ ก็เป็นคลิประหว่าง battle ระหว่างลิงโจ๊กเกอร์เกตสี่กับ รอยัลเบลิตนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมครับ